ก็ค่ะบวงสรวงแล้วค่ะวันนี้เลิกดี
เรื่องดีค่ะปั่นไปให้ถึงรัก
เลิกดี อ่า
ปั่นไปให้ถึง100 ล้านไปเลยเนาะพี่เนาะ เพราะว่าวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากนะที่แบบว่าได้ฤกษ์งามยามดีในการที่เราจะบวงสรวงเปิดกล้องซีรีส์ Love Like a Bike ปั่นไปให้ถึงรัก ซึ่งพวกเราก็ฟูมฟักกันมาหลายเดือนนะฮะก็มั่นใจมากว่าซีรีส์เรื่องนี้จะประสบความสำเร็จแน่นอน
พล็อตเรื่องค่ะพอ spoil ได้ไหมคะว่าเล่าถึงเรื่องอะไร
ได้ค่ะ ก็พล็อตเรื่องสำหรับปั่นไปให้ถึงรักนะคะ พวกเราก็จะเล่าเรื่องราวของครอบครัวนะเป็นครอบครัว Modern Family เราจะเคยเห็นคำว่าครอบครัวที่สมบูรณ์เนี่ยในประเทศเราเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีพ่อแม่ลูกใช่ไหมคะแต่หนังซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเราจะเล่าความสมบูรณ์ในอีกรูปแบบหนึ่งของคำว่าครอบครัว เพราะฉะนั้นก็จะเล่าเรื่องราวของ 3-4 พี่น้องที่แน่นอนทุกคนเนี่ยกว่าจะไปถึงเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้เนี่ยมันก็จะมีล้มลุกคลุกคลานมันก็จะเปรียบกับการหัดขี่จักรยานนะคะว่าในการที่เราจะขี่จักรยานถึงเป้าหมายได้
แล้วจะดึงอะไรมาก่อนให้พี่เบน
เหมือนกับเราทุกคนใช้ชีวิตไปถึงเป้าหมายได้เนี่ย
เฮ้ยดึง
มันก็ต้องมีอุปสรรค
พร้อมกับกล้อง
แล้วพวกเขาเนี่ยก็จะใช้ความรักความอุ่นในครอบครัวนะฮะในการที่จะประคับประคองแล้วก็ผลักดันให้ถึงเป้าหมายได้ทุกคนค่ะ
ไปเลยนะ มาลูกมา มาแล้ว
พี่ก๊อฟย้อนขอย้อนถามทางที่จัดได้ไหมครับ กับโปรเจกต์นี้เป็นไงฮะ
ก่อน
มาครับพี่มาขยับ
ที่มาโปรเจกต์นี้ค่ะ
ที่มันย้อนไป
ที่มา
โอเคครับที่มาของโปรเจกต์นี้ก็คือผมก็ ต้องแบบว่าก่อนอื่นนะครับ เราได้โจทย์มาเราอยากว่า อยากทำแบบว่าซีรีส์ที่มันรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่ฮิวใจคน แล้วก็เกี่ยวกับ กีฬาแล้วก็กีฬานิดหน่อยแล้วก็ modern family ครับแล้วก็ใดๆโจทย์ของผมเนี่ยถ้าเหมือนเรื่องนี้เราทำซีรีส์วายเรื่องแรกแล้วก็ ก่อนที่จะทำซีรีส์วายเรื่องนี้รู้จักกับพี่เล็กน้อยพี่เล็กน้อยเนี่ยก็คือเป็นถือว่าเป็น ปรมาจารย์ในด้านวงการบันเทิง ผลงานแม่ทุกเรื่องคือดังหมด ทีนี้เราก็มาคุยกันมารวมตัวกันปุ๊บโจทย์ของผมคือเราอยากได้นักแสดงหล่อๆ จุดเลยคือตอนแรกถ้านักแสดงไม่หล่อเราก็จะไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย ก็จะบอกว่าเชื่อไหมว่าเรา list มานั้น ตัวนายเอกเราจะนึกถึงคนแรกคือตีธนพลไม่มีใครหล่อเกินเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ขวัญใจ
ดาราช่องสามคนไหนหล่อแล้วก็จักรยานก็ต้องเป็นน้องมาสุ อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นแล้วก็ได้น้องต้าน้องอาร์ตมาเสริมทัพมาอะไรกันแล้วก็แดนนี่น้องวินอะไรอย่างเงี้ยครับก็ส่วนแดนนี่วินจะเป็นเด็กในสังกัดอยู่แล้วเลยเอามาเสริมกันก็เลยเป็นซีรีส์วายที่เราบอกว่า คือถ้าเราตั้งใจว่าคือถ้าไม่ดังเราไม่ทำเพราะฉะนั้นเราก็เลยอันดับแรกต้องเลือกดาราที่ดีอะครับจนที่บอกฟูมฟักมาจนพร้อมเปิดกล้องทุกอย่าง feedback ดีไม่ว่าจะเป็นลิขสิทธิ์ต่างประเทศ เราพูดได้ไหม
งานอีเวนต์ต่างๆก็ได้ผล
เออ
เรียกว่ามีกระแสตอบรับเข้ามาดีมากก่อนละครที่จะเปิดกล้องด้วยก่อนซีรีส์เปิดกล้องก็ถือว่ากระแสเข้ามาเท่านี้เราก็ดีใจแล้วค่ะ
อ่า ครับผม
เมื่อกี้พี่ก็บอกว่าเราคร่ำหวอดในวงการซีรีส์วายและทำดังมาหลายเรื่องเรื่องนี้มันจะดังได้ยังไง
ค่ะ คือ <coughs> เรื่องนี้จะดังได้ยังไงคะคือเรื่องที่จะดังได้เนี่ยคือนักแสดง6 คนเนี่ยพี่ว่าคนมีเคมีที่ลงตัวเข้ากันมากโดยเฉพาะพี่มาสุกับพี่ตีเนี่ยคือพี่มาสุเนี่ยไม่เคยลงซีรีส์วายเลยแต่เราลองมาทำแบบว่าลอง casting ดูลอง fitting หรือลองอะไรต่างๆคือเคมีเคใจคือเราดูแล้วเราอายเราเขินอ่ะคนนี้ไม่มีแฟนเลยอยากมีแฟนเลย
เออ <laughs> เรื่องจริง
แล้วเราก็ดูจากกระแสที่ปล่อยไปทั้ง pilot ต่างๆอะไรเงี้ยยอดวิวซึ่งมันผลตอบรับดีแล้ววันนี้ก็มีแฟนคลับมีลูกค้าทั้งไทยและต่างประเทศเข้ามาติดต่อกันอยู่เรื่อยๆก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะประสบความสำเร็จรวมทั้ง ตัว story เราก็ดีด้วยและที่สำคัญคือจะประสบความสำเร็จได้นอกจากดาราบทต่างๆดีแล้ว พี่ก็ขออวยให้ผู้กำกับท่านนี้ค่ะที่เราไว้วางใจมากเพราะฉะนั้น ก็คือคิดว่าปัจจัยน่าจะครบนะคะในการที่จะดันซีรีส์เราไป ให้ถึงฝันของเราได้
เหตุผลที่เลือกมาสู่กับตี เพราะอะไร
คุณเลยคุณ
ทำไมต้องเป็นสองคนนี้
ผม เป็นคนที่เลือก cast เองเนาะคือผมทำงานอยู่กับช่องสามมาหลายปีแล้วเราก็จะแบบอ่ะซีรีส์เราจะ on ช่องสามเราก็ต้องให้เกียรติช่องเขาแล้วก็คือแบบคู่หนึ่งอะ ก็คืออย่างที่บอกนะโจทย์คือหล่อหล่อละมุนหล่อเรารู้ว่าบทพระเอกจะเป็นยังไงมันก็มองใครไม่ได้อะตอนแรกคือตีธนพลมันมา choice เลยว่าต้องดิวน้องคนนี้มาเล่นให้ได้ ส่วนน้องมาสู่ก็เคยร่วมงานกันในเด็กผมไปเล่นในละครเรื่องหมอหลวงก็จะเห็นมาสู่เขาก็จะแบบหล่อแพงหล่อแบบมันแพงน่ะเด็กคนนี้มันแพงมันละมุนมันถ้าเขามาเล่นซีรีส์วายให้เราเรื่องแรกมันน่าจะเป็นอะไรที่ฮือฮาวันที่น้องแบบ ที่พี่เบิ้มบอกว่าน้องตอบรับอ่ะโอ้โหแบบทางเราดีใจมากเราก็แบบเอาแล้ววะอะไรอย่างเงี้ยครับก็จนอย่างที่บอกก็คือตอนนี้ทุกอย่างแบบลงตัวมาก happy มากแบบ ทั้งลิขสิทธิ์ต่างประเทศตอบรับทั้งลูกค้างานแฟนมด fan meet แฟนชายต่างประเทศค่อนข้างจะตอบรับดี ก็คือน่าจะ ก็น่าจะดังอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้มีหลายประเทศไหมฮะ
มีกี่ประเทศไหม
ลิขสิทธิ์ 12
ที่
ที่ตอบรับแล้ว
ประเทศ
ที่หลาย ๆ ประเทศ
ลิขสิทธิ์12 ประเทศ
แต่เราก็อุบอิบไว้ก่อนอุบอิบไว้ก่อนเนาะ
สองประเทศ
<laughs> นิดนึงนิดนึงเนาะ
งั้นข่าวย้อนกลับมาที่พี่ก๊อฟอีกที
ค่ะพี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟทำไมดีอ่ะในฐานะผู้กำกับผู้คร่ำหวอดวงการซีรีส์วาย
เอาไหม
คะ
ได้ cast นี้มาเป็นไงฮะทั้งเซ็ต หกคนเนี่ย
จริงๆก็ทำซีรีส์วายมาหลายเรื่องนะฮะบอกเลยพอได้ cast มาปุ๊บเนี่ยปังแน่นอนหลังจากดูหน้า
ลุ้นไหมครับลุ้นไหมฮะ
คือมันไม่ใช่หน้าอย่างเดียวเนาะเรารู้อยู่แล้วว่าน้องๆนักแสดงกลุ่มนี้มีความสามารถมันไม่ต้องมาแบบว่าปั้นการแสดงกันใหม่เราไม่ต้อง ไม่ต้องใช้เวลากับการปั้นการแสดงแต่ว่าทุกคนเนี่ยมาพร้อมกับความเข้าใจบทและประสบการณ์แสดงที่สุดยอดอยู่แล้วนะอย่างน้อยของเราเนี่ยก็มั่นใจเพราะว่าไม่ใช่เด็กใหม่ที่ต้องมาแบบฝึกการแสดงแต่ทุกคนเก่งแบบเล่นเก่งกันมาหมดแล้วจาก pilot เนี้ยเรา pilot ถ่าย2 วันแต่ว่า location มันเยอะมาก เราเรียกว่าวิ่งเนาะวิ่ง4x100ในการถ่าย ซึ่งปรากฏว่าทุกคนพอไปอยู่ในหน้าเซตปุ๊บก็ action ปุ๊บก็ได้เลยทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มั่นใจฮะว่าซีรีส์เรื่องนี้ปังแน่ๆน้องน้องต้าน้องอัสน้องมาสุน้องตีน้องแดนนี่น้องวินก็แล้วก็ทุกๆคนนะฮะเต็มที่กันแน่นอน
ดึงเคมีเคใจออกมาอย่างไงฮะจากใจเรา
อ่าอ่า
เรื่องการดึงเคมีนี่นะมันก็เป็นอะไรที่เราทำคนเดียวไม่ได้อะมันต้องอาศัย ความร่วมมือร่วมใจของน้องๆด้วย นะเราก็มั่นใจว่าน้องตีมาสุเนี่ย มีความร่วมมือร่วมใจตั้งแต่วันที่เขาเจอกันวันแรกที่เรา มาเวิร์กช็อปกันอย่างเงี้ยเราก็เห็นเคมีเคใจมันเป็นธรรมชาติอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องแบบไปกำกับ ไม่ต้องไปบิ้วไม่ต้องไปบอก แต่ว่าน้องมาพร้อมกับความตั้งใจ แล้วเราก็เห็นเคมีเคใจที่เป็นแบบเป็นธรรมะมากๆ ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เกือบไปบวชแล้วเกือบไปบวชแล้วเกือบจะเข้าวัดกันแล้วฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยมั่นใจว่าน้องๆเนี่ยมีเคมีที่สุดยอดแน่นอน
สิ่งที่เขาคาดหวังจากน้องๆค่ะคู่เรา อยากได้อะไรจากน้องในการแสดงในการนำเสนอเรื่องนี้ออกมา
โหสิ่งที่คาดหวังเราว่าตอนนี้เราได้แล้วตั้งแต่ยังไม่เปิดกล้องก็คือได้ใจนะฮะเพราะว่าเรารู้ว่าการทำงานกำกับซีรีส์เนี่ยถ้าเราไม่ได้ใจจากนักแสดงมันยากที่เราจะได้งานที่ดีออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราได้ใจของนักแสดง มาทำงานร่วมกันแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะ ทำงานร่วมกัน เราก็หาวิธีทำงานร่วมกันที่เราทุกคน happy แล้วผลงานก็จะออกมาดี เพราะฉะนั้นตอนนี้เราว่าเราพร้อมเปิดกล้อง เพราะว่าใจพวกเราพร้อมมากค่ะ
พร้อมปั่นเนาะพร้อมปั่น
มาสู่ครับ
มา นักแสดงมา
มาค่ะ
ไม่ต่อมานักแสดงมาเลยลูกมา
ทีละคู่ทีละคู่เลย มาสู่กับ
ตี
ตีจ้ะ
เป็นไงบ้างคู่เราการทำงานร่วมกันครั้งแรกนะคะ
ครับผม ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครับ
โอเคเป็นไงบ้างคะ
ก็เคยเจอกันที่ช่อง
ครับ
แต่ก็ยังไม่ได้เคยได้
เจอกันแวบๆเนาะ
เดินผ่านสวนกันในตึก
ครับ ใช่ส่วนกันบ้างครับ แล้วก็
ครับผม
ครั้งนี้ก็เป็นการทำงานร่วมกันครั้งแรกกันแบบจริงจังครับ ก็ตั้งแต่ตอนถ่ายไพลอตก็รู้สึกว่าเราเข้ากันได้ดีครับ
ดีเนาะ
ใช่ครับ รู้สึกว่าแบบเราเคมีเราเข้ากันไวมากครับ ด้วยความที่พี่มาสุเองก็มีประสบการณ์มาแล้วจริงๆก็ผ่านเรื่องวายมาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้การทำงานของเราแบบค่อนข้างโปรแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ มีการสื่อสารด้านความรักความสัมพันธ์ของตัวละครของเราได้อย่างดีครับ แล้วก็คู่ของตีเองเนี่ยก็จะเป็นความรักกับเกี่ยวกับ คุณหมอที่จะต้องมารักษาคนที่มีปัญหาทางใจใช่ตีก็แบบมีปัญหาทางใจซึ่งตีคิดว่าสาววายทุกคนก็น่าจะรู้สึกอบอุ่นไปพร้อมๆกับตัวละครของเราครับผมแล้วก็ส่วนคู่อื่นก็จะมีความแซ่บแล้วก็ดุเดือดให้ทุกคนได้แบบฟินแน่นอน
อ่า อ่า อ่ะ เธอบอก spoil อย่างนั้นเลยเหรอแซ่บทั้งแซ่บทั้งดูเดือดเลยเหรอ
spoil เลย คือเรียกว่าของเราสามคู่นะครับจะเป็นความรักที่
อ่า
จุดเด่นไม่เหมือนกัน
อ่า
คู่หนึ่งเขาแซบ
อ่า
คู่หนึ่งของเราโรแมนติก
อ่า
อีกคนหนึ่งก็อาจจะเป็นแบบดราม่าไฟดุเดือดอะไรอย่างเงี้ย
ดูเดือดเลยเหรอ อ๋อ
แสดงว่าครบ
อ่าได้
ครับ
รถเรื่องนี้ทุกคู่
ขับรถ
คู่จะเป็น story แบบหลาก
ทุกคู่มีหลากหลายรสชาติ
ใช่ครับใช่หลากหลาย
หลาย
แล้วก็แต่ละตัวละครก็จะมีปมเป็นของตัวเอง ซึ่งต่างคนก็ต่างจะมาแก้ไขซึ่งกันและกันแล้วก็มาเติมเต็มกันครับคิดว่าสาววายก็น่าจะดูแล้วก็อบอุ่นไปพร้อมๆกับพวกเราครับ
งั้นเดี๋ยวงั้นเอากับทีละคนก่อนแนะนำตัวก่อนรับบทเป็นใครยังไงอะไรยังไง
ครับ ที่มา
มาสุดค่ะ
เอามาสุด
ครับผมก็ล่าสุดนะครับรับบทเป็น นับหนึ่งนะครับผมเป็นหมอจิตแพทย์นะครับแล้วก็ได้มาเจอคนไข้ประหลาดประหลาดคนหนึ่งนะฮะ
อ่า
อ่า
ซึ่งถูกเนื้อต้องตัวไม่ได้ด้วย
ประหลาดประหลาดแล้วหล่อไหม
ก็หล่ออยู่
เอ้ย
ถูกเนื้อต้องตัวไม่ได้ด้วย
อ่า
นะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าทำไมเพราะอะไรแล้วเราจะ
ครับ
อ่า
แก้ไขตรงเนี้ยเขายังไง
การเป็นหมอที่ต้องรักษาใจคนไข้เป็นไง
ครับ
แล้วผมชอบนะ ชอบเรื่องนี้มัน น่ารักเนาะ น่ารัก
อ่ะถ้าอย่างตีรับบทเป็น
ผมก็รับบทเป็นสายลมนะครับ เรียกว่าเป็นผู้ป่วยดีกว่าครับ เพราะว่ามี ประสบอุบัติเหตุตอนเด็กๆนิดหน่อยจึงทำให้เป็นโรคแบบว่าทางใจครับผมแล้วก็ไม่สามารถสัมผัสใครได้ ไม่สามารถสัมผัสแบบผู้ชายได้อะไรเงี้ยครับ ก็เลยทำให้
จริงหรือเปล่า
ใช่ก็เลยแบบว่ามีการอาการกลัว panic อะไรเงี้ยครับ
ของผู้ชาย
ใช่จนมาเจอคุณหมอท่านหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเห็นถึงปัญหาของเรา แล้วก็อยากให้เราหายจากโรคซึ่งตัวของเราเองก็อยากจะหายจากโรคนี้อยู่แล้วครับ แล้วก็จะมีความสัมพันธ์กันว่าทำยังไงถึงจะรักษาได้ครับ
มาเดนนี่
อีกคู่หนึ่งค่ะ
เดนนี่มันเป็น
ครับผม
แซ่บแซ่บอย่างนี้
นี่เลย
ขยับขยับขยับอะไรขยับ
รับ ผมแดนนี่รับบทเป็นสกายครับผมก็ในเรื่องจะอยู่ในคู่กับนาวาครับผมก็จริงๆตัวของสกายเนี่ยจะทำงานเป็นหนุ่มบาร์โฮสครับผู้ที่ผิดหวังในความรัก แล้วก็ไม่เชื่อในความรักเลยจนได้มาเจอกับตัวนาวาที่เขามา ทำให้หัวใจเราฟูอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมก็ผมวินครับผมรับบทเป็นนาวาครับผมเป็นหนุ่ม production ครับผมจนวันหนึ่งมันเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นกับเราจะทำให้เราไปเที่ยวแบบ ใช่ครับผมแล้วก็พอเขาเข้ามาในชีวิตเรามันทำให้ ชีวิตเราที่ผ่านมา เรียกว่าพลิกจากหน้ามือเป็น หลังมือเลยครับ
หนุ่ม production เจอกับหนุ่มบาร์โฮสเป็นไงฮะ อุ้ยอะไรอะไรมันหลอมรวมเข้ามาหากันเข้าหากันได้อะ
พี่ดูหน้าเลยครับ
อันนี้เราต้องทำการบ้านเรื่องของเราเพิ่มขึ้นไหมต้องไปสถานที่จริงเลยไหม
แต่ไป
ไปมาแล้วไปมาแล้ว
เรา
ศึกษา
ก็ดูคลิปวิดีโอที่เขาแบบมีประมูลอะไรกัน เราก็แบบศึกษาอยู่ครับใช่
เขา service เรายังไงฮะหนุ่มบาร์โฮส
ก็ดูแลดีครับ
ดูแล
ดีครับผม
ดูแลเหมือนลูกค้าคนอื่นๆปะ
อาจจะพิเศษมาหน่อย
สีชมให้
ใช่แต่ว่าความยากของคู่เราจะเป็นเพราะว่าเราสองคนมาเล่นวายครั้งแรกเรื่องแรกเลย ไม่เคยเล่นวายมาก่อนอาจจะมีหลายอย่างที่ต้องปรับจูนกัน จริงๆก่อนถ่าย pilot ตื่นเต้นมาก
ครับ
เราตื่นเต้นมากแต่ว่าพอเวิร์กช็อปกับพี่กอฟแล้วมันทำให้ความกังวลในใจมันน้อยลง
คู่เราแซ่บหรือเดือด
โอ้จะบอกว่าเป็นความแซ่บที่ผสมน้ำตาแล้วกัน
มีดราม่า
ใช่ใช่ครับ อาจจะแบบคลุกน้ำตานิดหน่อยแต่ถ้าแบบแซ่บเลยเผ็ดเลยนี่ฝั่งนู้นเลย
ส่งไม้ต่อแล้ว
ส่ง
ส่งอย่างนี้เลย
อันนี้คือตัวแทนของหมวดแซ่บ
ครับ
ครับ
แนะนำตัวก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ผมต้าครับเล่นเป็นดินดินครับ
ดินดินเป็นไงฮะลูกตัวละคร
ดินดินก็จะเป็นนักร้องกลางคืนเป็นคนที่ ฐานะที่บ้านไม่ค่อยดีเราเลยได้มารู้จักกับตะวันคนที่เป็นเจ้าของร้านกาแฟ
มาทำงานอยู่ในร้านเขาไง
เลยปิ๊งกัน
ประมาณนั้น
ทำไปทำมาใช่ไหม
ทำไปทำมาทำกาแฟอยู่ดีเอ้ยไปทำกันเองได้ยังไงก็ไม่รู้
ได้เป็นเจ้าของ ครับผมอาร์ตครับรับบทเป็นตะวันครับผมตะวันก็จะเป็น นักบินเก่าครับผมที่ออกมาเปิดร้านคาเฟ่ของตัวเอง
บินโดรน
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วซึ่งบอกว่าสามหนุ่มนี้เขาเป็นพี่น้องกันนะครับ พี่นับหนึ่งนะครับ
นับหนึ่ง
สกาย
สกาย
ตะวันแล้วก็สกาย
สกายอันนี้ก็เป็นสามพี่น้องที่อยู่บ้านเดียวกันครับแล้วก็มีแม่ที่คอยดูแลสามพี่น้องคนนี้อยู่ครับเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆครับ แล้วก็ไงของเราต่อคู่เราความสัมพันธ์อะยังไง
โหดนะ
มันยังไง
ก็จะเป็นแบบแซ่บๆจะมีความสดใสมีความแบบที่เล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
สดใส
สดใส
แน่ใจว่าสดใสเหรอ
มันก็มี
ก็มีแหละก็มีแหละ
ความหมายสดใสคือตา
แบบลุกวาวอ่ะ
ตาสว่าง
แบบสดๆเลยอะไรเงี้ย
คู่เราดิ บอกยากเหมือนกันเอาจริง
เอาดอเยอะเอาดอเยอะ
ใช่แบบว่า
ปั่นจักรยานปั่นจักรยาน
จักรยาน
ใช่แบบแดดแรงๆ
คาเฟ่แบบ
ผมว่าหัวใจสาววายน่าจะลุกนับแล้วก็ตื่นเต้น กับคู่เขา
ที่ผม spoil ไปนิดนึงนะ
เอาดอยยังไงให้รักกันไง
ไปปั่นจักรยานครับ
พอเห็นบรรยากาศดีๆมันก็เลยแบบว่ารักกันได้
แต่ว่าปั่นจักรยานมันเสียเหงื่อเนาะ
ใช่ครับ
ต้องมีซับเหงื่อซับอะไรกันบ้าง
อ๋อใช่ครับใช่
ก็มีบ้างครับ
แต่ว่าคู่นี้เขาจะเกี่ยวกาดกันหน่อยเกี่ยวกาดกันแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
เป็นบ่อกเกิดของความรัก
ตบกันก่อน
ประมาณนั้น
ก่อน
ตบจูบ
ตบจูบ
เฮ้ยเลยเหรอตบจูบเลยเหรอ
ต่อยจูบเลย
โอ้ยแล้วก็โหดกันเกิน
ดีนะไม่ลากเขาทำด้วย
พูดถึงความสำเร็จของ pilot เนี่ยค่ะเราปล่อยมาตอนนี้แบบมันกำลังจะล้านวิวแล้ว มีโอกาสได้ดูแล้วเป็นยังไง
happy ไหม
happy ครับก็เห็นออกมาแล้วเรื่องราวดีภาพสวยงามครับแล้วก็แฟนๆชื่นชอบก็รู้สึกดีใจมากครับที่พวกเราแบบไปทำงานถ่าย pilot 2 วันเนาะรู้สึกว่าแบบ ดีที่เราได้ทำผลงานชิ้นนี้ออกมาให้ทุกคนแล้วทุกคนชอบ
แต่จริงๆมันก็เป็นสองมุมนะฮะอีกอย่างก็คือโอเคเราก็ได้ปล่อย pilot เป็นตัวอย่างไปแล้วนะครับแล้วก็เราก็ดู feedback ของทุกคนนะครับว่ามี feedback
จะเป็นยังไงอยากจะทิศทาง
feedback เนี่ยเป็น pilot เนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างจริงๆซึ่งทุกอย่างทุก feedback ที่กลับมาเนี่ยเราจะไปทำให้มันดีที่สุดดีกว่านั้นอะไรที่เราแก้ได้เราจะแก้แล้วก็จะทำให้มันดีที่สุดนะครับในงานของจริง
ครับ
ตอนนี้เปิดกล้องยังคะลูก
ตอนนี้
กำลังละ
กำลังจะเปิดครับเดือนหน้าเปิด
ปีนี้จะได้ดูกันใช่ไหมคะ
ถ้าจะเป็น
ประมาณปลายปี
น่า ประมาณปีหน้าครับถ้าไม่ใช่
ไม่ใช่
ถ้าไม่แน่ใจ
ปลายปีก็ปีหน้า
พูดไม่ได้ครับ
พูดไม่ได้พูดไม่ได้ไม่แน่อาจจะได้ดูเร็วกว่านั้น ก็ต้องรอดูต้องรอดูประกาศในเพจ
เราติดตามครับ
งั้นฝากเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้ให้แฟนคลับติดตามทางช่องทางไหนอะไรยังไง
ได้นี่แหละ
เบื้องหลัง
โอเคครับ
ครับ
นะครับผมก็อันนี้หกคนนี้เรานะฮะก็มีนักแสดงอีกหลายคนนะครับ ก็มาจากซีรีส์เรื่อง Love Like a Bike ปั่นไปถึงรักนะครับ ตามชื่อเรื่องเลยครับบางคนจะบอกเฮ้ยเป็นซีรีส์กีฬาหรือเปล่าไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ เป็นแบบซีรีส์ที่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัว เป็นเรื่องโรแมนติกดราม่าแซ่บเผ็ดร้อนแล้วก็ผมรับปากเลยครับว่าอะไรก็ตามที่ทุกคนอยากจะได้เห็น จะได้เห็นในเรื่องนี้นะฮะ
อย่างนะเขาอยากเห็นเยอะนะ
อยากเห็นเยอะนะ
เขาอยากเห็นเยอะนะ
ไม่ใจนะต้องมีเวอร์ชัน uncut ป่ะ
เอ้ย
ผมว่าต้องมีนะหมายถึงว่าแบบมันที่ถ่ายไปก็เดือดอยู่นะ
แต่คนที่จะ uncut ได้ดีก็คือ
คุณก็ใช่ย่อยคุณก็ใช่ย่อย
ไม่ใช่ย่อย
ใช่ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับเราทั้ง6คนแล้วก็นักแสดงทุกคนในเรื่องทุกคนตั้งใจกันมากครับเรื่องนี้ต้องบอกว่าทุ่มหมดหน้าตักแล้วนะครับผมก็ฝากด้วยครับ Love Like a Bike ปั่นไปถึงรักครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ตรงนะคะตรง